เปิดกล้องมาพอดีเลยนะครับ สวัสดีเนินพิศวงครับ มาพยมภาพบรรยากาศนะครับ เหตุฉุกเฉินนะครับ เจ้าหน้าที่โอ้โห ถนนลื่นนะครับผม เปิดกล้องมาพอดีเลยนะครับ เปิดกล้องมาพอดีครับผมอุบัติเหตุ สวัสดีครับ นี่พี่ๆสวนขึ้นมาก็บอกทางแล้วนะครับผม เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับแต่ว่าอยากให้เห็นภาพบรรยากาศนะครับ จริงๆมีถ้าเรารู้ก่อนเห็นไหมครับ สิ่งที่ว่าผมโพสต์ไปหรือผมลงคลิปเตือนไปนะครับ คือถ้าเรารู้ก่อนเนี่ยเราก็จะได้เบามานะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมาเหลือเลนเดียวเนี่ยหลุดโค้งมาแล้วมันอันตรายนะครับผม นี่ครับขนาดรถเก๋งยังบอกไฟเตือนเลยนะครับผม อ่าเข้ามาเข้ามาจริงๆก็เห็นนะ ว่า หลุดโค้งมาก็อันตรายนะครับ ตอนนี้เราเหลือเกียร์หนึ่งแล้วนะครับผม เพราะว่าป่าคันหน้าช้านะครับรถแก ค่อนข้างเก่าเนาะอันนี้ไม่ได้ว่ารถเก่านะคือแบบรถเก่าก็ต้องค่อยๆลงหน่อยรถใหม่ก็ต้องค่อยๆลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอันตรายมันเกิดได้ทั้งรถใหม่รถเก่านี่โชคชัยยงครับ รอรอ เอารถเกี่ยวไปไหนเนาะ ถนนตรงนี้ค่อนข้างลื่นแล้วบางช่วงเนี่ยจะมีดินด้วยนะครับ บางทีอาจจะไปเจอหลุมเจอดินตรงนั้นเบรกแรงหน่อยหรือว่า เป็นที่ระบบรถบ้างอะไรบ้างก็ ทางที่ดีคือสิ่งที่เกิดแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ ตัวผมเองที่ถ่ายคลิปประจำประจำ บางวันก็ อาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับอุบัติเหตุมันเกิดได้กับทุกคนเนาะ เดี๋ยวผมปิดกระจกก่อนเสียงช็อปมันดัง อ่า ไหลลงเขาอย่างเงี้ยเราช้ากว่าเขาดีนะครับหรือว่าเท่าๆเขาก็ได้แต่อย่าเร็วกว่านะ เบรกเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนัก อย่างลงเกียร์หนึ่งนะผมก็แทบไม่ต้องแตะเบรกเลยนะ รอบก็อยู่แค่นี้เอง พอเริ่มขึ้นประมาณสักพันแปดพันเก้าเราก็แตะเบรก ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ คนน่าจะไม่เป็นอะไรมากนะครับ น่าจะบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ นี่ครับทีมงานแพทย์สีแดงกำลังขึ้นมา ก็ขอเป็นกำลังใจให้ป๋านะครับผม คนไม่เป็นไรดีแล้วครับ ลุกมาสู้ใหม่ครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกคนนะครับ ก็เอาภาพบรรยากาศมาให้ชม อ่า ตามสไตล์เบาดับดีเซลเนาะ จริงๆพี่ๆป้าๆน้องๆที่เกิดอุบัติเหตุก็ เป็นสิ่งเตือนใจเป็นครูอย่างหนึ่งนะครับ ให้เราระมัดระวังมากขึ้นเนาะ อย่างน้อยๆสักชั่วคู่ขณะก็ยังดีนะครับ ก็ ประมาณนี้ภาพบรรยากาศมาฝากกันครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นกำลังใจให้เบาดับดีเซลหน่อยครับ สวัสดีครับ